การเดินจงกรม ระยะที่หนึ่ง ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน พึงเริ่มต้นการปฏิบัติด้วยการเดินจงกรม ไปตามลำดับ เพื่อให้จิตตั้งมั่นเกิดสมาธิ และเพื่อให้กำหนด รู้มีกำลังยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเริ่มกำหนด เริ่มต้น การเดินระยะ ที่หนึ่งก่อน การกำหนด ว่า ขวา ย่าง หนอ นี้คืออาการ ที่เราต้องกำหนดภาวนาในใจ ซ้าย ย่างหนอ นี้กำหนดภาวนาในใจ ในขณะที่ ก้าวเท้ากำลังก้าวออกไป กำหนดรู้ว่า ขวา ย่างหนอ ให้จิตรู้อารมณ์เคลื่อนไหวของเท้าขวา ตั้งแต่เริ่ม ยกเท้าก้าวเคลื่อนไปจาก ที่วางเท้าจนเท้าสิ้นสุดลง คือสุดการก้าวย่าง ช่วงต้น ช่วงกลางช่วงปลาย ขวา ย่างหนอ นี้คือช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลาย ของอาการเคลื่อนไหวในแต่ละก้าว ให้จิตรู้อยู่ที่อาการเคลื่อนไหวของเท้าขวา ในขณะที่เท้าขวากำลัง ก้าวออกไป กำหนดรู้ ให้จิตกำหนด อยู่ที่อาการเคลื่อนไหวของเท้าขวา ในขณะ ที่เท้าซ้ายกำลังก้าวออกไป กำหนดรู้ว่า ซ้าย ย่างหนอ ให้จิตรู้อารมณ์เคลื่อนไหวของเท้าซ้าย ตั้งแต่เริ่มยกเท้า คือช่วงต้น ช่วงกลาง ช่วงปลาย ของการเคลื่อนไหว จนสิ้นสุดลงของการก้าว การเคลื่อนไหวในแต่ละก้าว ต้องกำหนด รู้เป็นช่วงๆดังกล่าวแล้ว คือช่วงต้น ขวา ช่วงกลาง ย่าง ช่วงปลาย หนอ เดินจงกรมว่า ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ ช่วงต้น ช่วงกลาง ช่วงปลาย ของในแต่ละก้าว ต้องกำหนดรู้ ในแต่ละขณะ แต่ละขณะ เมื่อเดินไปจนสุดทางที่กำหนดเอาไว้ ให้กำหนดรู้ จิตที่อยากจะหยุดเดิน กำหนดรู้ต้นจิตว่า อยากหยุดหนอ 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 3 หรือ 4 ครั้ง เมื่อหยุดเดิน กำหนดรู้ว่า หยุดหนอ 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 ให้กำหนดรู้ว่ายืนหนอ ยืนหนอ เมื่อยืนประมาณ 3 หรือ 4 ครั้ง เมื่ออยากจะกลับตัว กำหนดต้นจิตว่า อยากกลับหนอ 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 3 หรือ 4 ครั้ง แล้วจึงค่อยๆยกเท้าหมุนตัวกลับ กำหนดรู้ว่า กลับหนอ กลับหนอ กำหนดหลายๆครั้งจนกว่าจะหมุนตัวเสร็จ ก็ได้ ระหว่างหมุนตัวกลับให้กำหนดรู้ตามลำดับ เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ว่า อยาก กลับหนอ อยากกลับหนอ กลับหนอ กลับหนอ อยากหยุดหนอ อยากหยุดหนอ หยุดหนอ หยุดหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ กำหนดแต่ละอาการ 3 หรือ 4 ครั้งก็ได้ ตามความเหมาะสม จนกว่าจะสิ้นสุดระยะกลับตัว ให้เดินจงกรมกำหนดรู้อาการของเท้าว่า ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่างหนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่างหนอ ดังนี้ไปอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะครบเวลาที่กำหนดไว้ ในขณะที่ กำหนดรู้ว่า ขวา ย่าง หนอ คือเป็นระยะที่หนึ่งนั้น จะต้องให้จิตกำหนดรู้จดจ่อต่อเนื่องตั้งมั่น ที่เท้า ขวา โดยไม่ต้องใส่ใจต่อ รูปร่างหรือสันฐานของเท้าซึ่งเป็นบัญญัติธรรม แต่ให้จิตมุ่งจดจ่อต่อเนื่องตามระลึกอยู่กับอาการเคลื่อนไหวของเท้า ขวา ซึ่งเป็นปรมัตถธรรม นับตั้งแต่การ อาการของเท้าที่เริ่ม ยก เคลื่อน จากพื้น อาการของเท้า ค่อยๆเคลื่อน ไปข้างหน้า อาการของเท้าค่อยๆเหยียบลงที่พื้น ทำความใส่ใจจดจ่อต่อเนื่องเดินจงกรมไปอย่างต่อเนื่อง จนสุดความสามารถรู้จำแนก ในสภาวะ บัญญัติ และปรมัตถบัญญัติ ได้อย่างชัดเจน ในขณะที่กำหนดรู้ว่า ซ้าย ย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ก็มีวิธีปฏิบัติเช่นเดียวกัน ทั้งซ้ายและขวา ในระยะการเดินจงกรมระยะที่หนึ่ง หากสามารถรู้ จำแนกในสภาวะ บัญญัติ และปรมัตถบัญญัติ ได้อย่างชัดเจนแล้ว ก็จะเห็นความเกิด ความดับ ของรูปของนามได้อย่างยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อกำหนดรู้ไปอย่างต่อเนื่อง จะเกิด ญาณปัญญาแยกรูปแยกนาม รู้เหตุรู้ผล ของรูปนาม ความเกิด รู้ความเกิด รู้ความดับ ของรูปนาม วิปัสสนาญาณเกิดขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งมีความแก่กล้าสามารถบรรลุถึงมรรคญาณ ผลญาณ และพระนิพพานในที่สุด ดังนี้แล